สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะตักศิลา ในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องโหราพารวยนะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เอ่อเราจะมาดูดาวเด่น ในแต่ละช่วงเวลานะครับ ก็มีด้วยกันหลายช่วงเวลา ก็มีช่วงเวลาเช้าบ่ายนะครับแล้วก็สามรัฐ รอบดึกก็จะเป็นดาวโจนส์ ส่วนฝั่งเอเชียก็จะมีฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติฮานอย วี พี มาเลแล้วก็ลาวพัฒนานะครับ เรามาดูในช่วงแรกนะครับ ช่วงแรกเป็นช่วงเวลาของ หุ้นนะครับในช่วงเช้า ก็จะมีด้วยกันห้าหมายเลขนะครับ ก็จะมีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสาม หมายเลขสี่ หมายเลขหก และหมายเลขเก้านะครับ เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเช้าท่านสามารถนำไปจับคู่กันได้นะครับ ส่วนตัวเดียวที่จะให้ใช้ในช่วงเวลานี้นะครับไปวิ่งไปรูดก็ได้แก่ดาวอังคารหมายเลขสามนะครับที่ใช้ในช่วงเช้า ต่อมาเป็นช่วงบ่ายช่วงบ่ายก็จะมีห้าหมายเลขนะครับ ก็จะมีหมายเลขสอง หมายเลขสี่ หมายเลขห้าหมายเลขเจ็ดและหมายเลขแปดนะครับ เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาของหุ้นในช่วงบ่ายนะครับ ส่วนตัวเดียวที่จะให้วิ่งรูดในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นดาวจันทร์หมายเลขสอง ท่านสามารถนำไปวิ่งไปรูดหรือไปจับคู่กับตัวอื่นก็ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่วงเวลาของ สามรัฐนะครับอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา นะครับ ก็มีด้วยกันห้าหมายเลข ท่านสามารถนำไปจับคู่กันนะครับก็จะมีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสามหมายเลขสี่ หมายเลขหกและหมายเลขเจ็ดนะครับ ห้าตัวเลขนี้ท่านสามารถนำไปจับคู่สองตัวสามตัวได้นะครับ ส่วนตัวเดียวที่ใช้วิ่งรูดในช่วงเวลานี้นะครับ ก็จะเป็นดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งนะครับ นำไปวิ่งไปรูดในช่วงเวลาของอังกฤษเยอรมันรัสเซียนะครับในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ต่อมาเป็นช่วงเวลาของดาวโจนส์นะครับหรือสหรัฐอเมริกาในเวลา สี่นาฬิกานะครับก็จะมีห้าหมายเลข ก็จะมีหมายเลขสามหมายเลขสี่หมายเลขหกหมายเลขเจ็ดและหมายเลขแปดนะครับ ท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปจับคู่กันสองตัวสามตัวนะครับ ส่วนตัวเดียวที่จะให้วิ่งรูดในช่วงดึกนี้นะครับก็จะเป็น ดาวอังคารนะครับหมายเลขสามนำไปวิ่งไปรูดไปจับคู่นะครับ ต่อมามาทางฝั่งเอเชียนะครับเป็น ตระกูลฮานอยนะครับก็จะเป็น ฮานอยพิเศษ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็จะมีด้วยกันห้าหมายเลขก็จะมีหมายเลขศูนย์ หมายเลขหนึ่งหมายเลขสี่หมายเลขหกและหมายเลขแปดนะครับ ท่านสามารถนำทั้งห้าตัวนี้ไปจับคู่ สองตัวสามตัวไปผสมกับตัวเลขที่ท่านมีอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวเดียวที่จะให้วิ่งรูดในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเวลาของฮานอยพิเศษก็จะเป็นดาวพุธหมายเลขสี่นะครับท่านสามารถนำไปวิ่งไปรูดไปจับคู่กับตัวอื่นได้นะครับ ต่อมาช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นช่วงเวลาของฮานอยปกติ ก็จะมีด้วยกันห้าหมายเลขนะครับก็จะมีหมายเลขศูนย์ หมายเลขสามหมายเลขสี่หมายเลขเจ็ดและหมายเลขแปดนะครับท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปจับคู่ไปผสมกันนะครับส่วนตัวเดียวที่ใช้วิ่งรูดในช่วงนี้นะครับก็จะเป็น ดาวอังคารนะครับหมายเลขสามท่านสามารถนำไปจับคู่ได้ ต่อมา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาของฮานอย วี ไอ พี ฮานอย วี ไอ พี ก็มีด้วยกันห้าหมายเลข ก็จะมีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสามหมายเลขสี่ หมายเลขหกและหมายเลขเจ็ดนะครับเป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลานี้นะครับ ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกานี้นะครับก็ที่จะใช้วิ่งรูดตัวเดียว นะครับก็ขอให้เป็น ดาวเจ็ดนะครับหรือดาวเสาร์นะครับท่านสามารถนำไปจับคู่ไปวิ่งไปรูดได้ ต่อมา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสี่สิบห้านาทีนะครับเวลาประมาณนี้นะครับของมาเลเซีย ก็จะมีด้วยกันห้าหมายเลขนะครับก็จะมีหมายเลขสามหมายเลขสี่ หมายเลขหกหมายเลขเจ็ดและหมายเลขเก้านะครับ ห้าตัวเลขนี้ของมาเลเซียท่านสามารถนำไปจับคู่ไปผสมนะครับส่วนตัวเดียวที่จะให้วิ่งรูดนะครับก็จะเป็นดาวอังคารหมายเลขสามนะครับในช่วงเวลานี้นะครับนำไปวิ่งไปรูด ต่อมา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นช่วงเวลาของลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาก็จะมีด้วยกันห้าหมายเลขนะครับก็จะมีหมายเลขสอง หมายเลขสี่หมายเลขห้าหมายเลขเจ็ดและหมายเลขเก้านะครับ ก็เป็นห้าหมายเลขที่จะใช้ในช่วงเวลานี้นะครับท่านสามารถนำไปจับคู่ไปวิ่งไปรูดได้ ส่วนตัวเดียวที่จะให้วิ่งรูดในช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นดาวจันทร์นะครับหมายเลขสอง ท่านสามารถนำไปจับคู่ไปวิ่งไปรูดได้นะครับในช่วงเวลาของเราพัฒนาในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ตัวเลขที่ได้มาทั้งหมดนี้นะครับก็ได้มาจาก วิชาโหราหาหุ้นนะครับที่ผมได้เปิดสอนอยู่ที่สถาบันตักศิลาโหรานะครับ ท่านที่สนใจที่จะเรียนหาตัวเลข สามารถโทรมาติดต่อได้นะครับตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ ซึ่งสถาบันตักศิลาโหราก็เป็นสถาบันที่เปิดสอนทางด้านวิชาโหราศาสตร์นะครับ ก็หลายแขนงนะครับก็จะมีพวก โหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะครับการพยากรณ์นะครับ โหราศาสตร์ ชั้นกลางแล้วก็ชั้นสูงนะครับ ก็จะมีทางด้านพิธีกรรมก็จะมี วิชาพิธีพิธีกรรมก็จะเป็นพวก ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ตั้งศาล วิชาพวกทักษะมหายุค เจ็ดตัวเก้าฐานเจ็ดตัวสี่ฐานนะครับ แล้วก็ที่ผมสอนอยู่ก็จะมี โหนไทยหนูนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกไพ่ก็จะเป็นพวกไพ่ยิปซีทาโร่ไพ่ออราเคิลต่างๆพวกลายมือนะครับแล้วก็พวกใบไม้ ท่านที่สนใจนะครับก็ สามารถโทรมาติดต่อ หรือสอบถามได้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ